มาต่อสยามเมืองยิ้มนะฮะ EP ที่ 2 เนื่องจากว่ามันยาวนะครับ ก็เลยทำเป็น 2 EP นะครับ เรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ โดลาโดเล ลาทีซอนเลซอนมี อีกทีครับ โดลาโดเล ลาทีซอนเลซอนมี ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน โดลาซอนเลมีซอน ลาโดลาโดมีซอนลามี อีกทีนะครับ โดลาซอนเล มีซอน โดลาซอนเลมีซอน ขอเตือนท่านผู้อาศัย โดลาซอนเลมีซอน ลาโดลาโดมีซอนลามี คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกัน ลาลาซอนเล มีฟามีฟาซอนลา แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมคุณท่านนั่นเนรคุณ ทีลาซอนเลมีซอนเลเลโดลาลาซอนฟามี อีกทีครับ ทีลาซอนเลมีซอนเลเลโดลาลาซอนฟามี คนไทยรักชาติและศาสนา ลาลาซอนเลมีฟาซอนลา อีกทีครับ ลาลาซอนเลมีฟาซอนลา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ โดลามีซอน โด โดลามีซอน ลาโดเลซอนมีมี โดลามีซอน ลาโดเลซอนมีมี ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนาน คุณ มีซอน มีซอนลาโดมีซอนมีโดลาโดเล มีซอนซอนสยามใจบุญยังยิ้ม เสมอ มีซอนมีเล ลาที ลาโด ตั้งแต่แรกเลยนะครับเรื่องชื่อเรื่องน้ำครับ โดลาโดเล ลาทีซอนเลซอนมี โดลาซอนเลมีซอนลาโดลาโดมีซอนลามี ลาลาซอนเล มีฟามีฟาซอนลา ทีลาซอนเลมีซอนเลเลโดลาลาซอนฟามี ลาลาซอนเลมีฟาซอนลา โดลามีซอน ลาโดเลซอนมีมี มีซอนลาโดมีซอนมี โดลาโดเลมีซอนซอนมีซอนมีเลลาทีลาโด ประมาณนี้นะครับอีกทีนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆลองไปฝึกฝนดูนะครับ